ท่ามกลางกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำจากชาติตะวันตกว่ายูเครนอาจจะถูกกองทัพรัสเซียที่ประจำการโอบล้อมยูเครนอยู่ทั่วทุกทิศกว่า 150,000 นายบุกยึดเมื่อไหร่ก็ได้และมีคำเตือนจากหลายชาติให้ประชาชนของตัวเองออกมาจากยูเครนโดยด่วนแต่ดูเหมือนว่าชาวยูเครนยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติโดยเฉพาะในกรุงเคียฟที่อยู่ห่างจากชายแดนเบลารุสแค่ 270 กิโลเมตรที่กองทัพรัสเซียกำลังทำการซ้อมรบกันอยู่ ปกติแล้วเวลามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะสงครามสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือความตื่นตระหนกและการกักตุนสินค้า แต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในกรุงเคียฟยังมีสินค้าวางขายและประชาชนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของตามปกติ ผู้คนก็ไปทำงานพบปะเพื่อนฝูงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยคนส่วนใหญ่เชื่อว่าวิกฤตและความตึงเครียดที่ถูกรายงานผ่านสื่อเป็นแค่การเล่นเกมการเมือง
Ми не запасаємося, є певна кількість продуктів, як завжди, і якось поки що не переймаємося цим.
It's a political game to terrify another people, make some benefit. It's okay. You see here, they're in the centers dancing and singing. Everybody goes in the homework to his work. So nothing here.
ส่วนค่าเงินฮิฟเนียของยูเครนก็ยังคงอยู่นิ่งไม่มีความผันผวนเกิดขึ้นซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าไม่มีการตื่นตระหนกใดๆเกิดขึ้นในยูเครน ด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนของยูเครนยังเป็นไปตามปกติ และชาวยูเครนไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้ใช้ชีวิตที่สงบสุขมีความสุขและได้อยู่กับคนที่ตัวเองรัก